พระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปที่ไม่มีใครรู้ประวัติความเป็นมาว่าใครสร้าง และสร้างมาแต่เมื่อใด มีแต่ตำนานและนิทานของทั้งเขมร ลาวไทยกล่าวไว้หลายทางจนถึงเทวดาเป็นผู้สร้าง สำหรับประวัติของพระแก้วนะคะ ที่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดปรากฏขึ้นในปีพุทธศักราช 1977 เมื่อฟ้าผ่าพระสถูปเก่าแก่องค์หนึ่ง ที่เมืองเชียงรายทำให้พระสถูปนั้นพังลง เห็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งปิดทองทึบทั้งองค์ซ่อนอยู่ภายใน ก็คิดกันว่าเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นธรรมดาจึงอัญเชิญไปไว้ในวิหารที่วัดแห่งหนึ่งในเมืองเชียงราย ซึ่งก็คือวัดพระแก้วเชียงรายในปัจจุบัน ครั้นต่อมาอีก 2-3 เดือน ปูนที่ลงรักปิดทองได้กระเทาะที่ปลายพระนาสิก พระเจ้าอธิการเห็นเป็นแก้วสีเขียวงามอยู่ภายใน จึงแกะต่อไปจนคนทั้งปวงได้เห็นเป็นพระพุทธรูปแก้วทึบหรือหยกเนื้อดีงดงามเหมือนมรกตทั้งองค์สมบูรณ์ไม่มีบุบสลาย หน้าตักกว้าง โทษค่ะ หน้าตักกว้าง 48.3 เซน สูงทั้งฐาน 66 เซนเมตร ชาวเชียงราย และเมืองใกล้เคียงแตกตื่นไปนมัสการกันแน่นขนาด เจ้าเมืองเชียงรายจึง โทษค่ะ เจ้าเมืองเชียงรายจึงใบบอกรายงานไปถึงเมืองเชียงใหม่ผู้ปกครองเชียงราย พักฟังเพลงสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาว่าพระแก้วมรกต พระแก้วมรกตประดิษฐานที่เมืองไหนกันบ้าง พักฟังเพลงสักครู่ค่ะ